จับมือกันสร้างรั้ว เพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรง รั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เรา ผองชาวอาเซียนร่วมใจ ท่านประธานคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ข้าพเจ้า นางสาว ธฤษภัทร์ เรือนคำ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ พลังเด็กไทยก้าวไกลสู่อาเซียน เป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีจุดมุ่งหมายคือ การรวมของเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม การที่จะเข้าร่วมกลุ่มนั้นต้องเตรียมความพร้อมมากมาย และส่วนหนึ่งเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของประเทศ เราจึงต้องพัฒนาเยาวชนพวกนั้นในด้านต่างๆ เช่น การศึกษา แต่การศึกษาขั้นพื้นฐานของไทยนั้นยังไม่เน้นในการเรียนการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาสากล และเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่างประเทศในประชาคมอาเซียน เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าเห็นว่าประเทศไทยเราควรมีการพัฒนาเน้นในการศึกษาภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น เพื่อที่ในอนาคตเยาวชนเหล่านี้จะสามารถติดต่อกับประเทศต่างๆได้ ประเทศไทยจะได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น การร่วมมือร่วมใจของประเทศสมาชิก โดยมีเยาวชนเป็นผู้ติดต่อสื่อสาร และนอกจากนั้น การที่จะพัฒนาการศึกษาให้ดีขึ้น การศึกษาของเยาวชนจะมีประสิทธิภาพ เพื่อใช้ประกอบอาชีพของพวกเขาในอนาคต ซึ่งแต่ละอาชีพนั้นมีหลากรูปแบบหลากหลายด้าน ที่จะพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เราจะสามารถนำเยาวชนไปทำงานในประเทศสมาชิก ถือเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถ ดังนั้น เยาวชนไทยจะนำพาประเทศชาติให้เจริญ และก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมั่นคงและภาคภูมิ